เฮ้ยเพิ่งสอบไปทำไมข้อสอบมันยากอย่างนี้เนี่ย
ใช่สอบทั้งวันเลย
เออสอบทุกคาบเลย อากาศก็ร้อนร้อนทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย
โคตรร้อนเลย อ่ะพี่ครับ ทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะครับ
พี่ไม่ควรทิ้งนะครับ พี่ควรแยกก่อนทิ้งสิครับ
ก็ผมจะทิ้งตรงเนี้ยเหรอทำไมอ่ะ
ต้องทิ้งให้ถูกที่อ้ออ้อเออ
Oh no พี่ are you okay?
I'm okay พี่บอกผมทำไมอะครับ ผมแค่บอกว่าให้ทิ้งขยะแบบถูกที่ อย่างนี้นี่ พี่ต้องให้ผมสอนแล้ว มาเดี๋ยวผมสอนพี่เอง มานะครับ พี่นะครับ พี่ควรทิ้งให้แบบทิ้งทิ้งที่ขยะนะครับ ไม่ใช่ทิ้งบนพื้น พี่เห็นไหมครับขยะมีกี่สีครับ
สามครับผม
พี่ควรทิ้งถังนี้ดูไหมครับ ถังรีไซเคิลเพื่อสามารถนำไปใช้รีไซเคิลแล้วก็ลดภาวะโลกร้อนจากการเผาไหม้พลาสติกด้วยนะครับ พี่ทิ้งอย่างนี้เลยครับ พี่เห็นไหมครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่สำนึกผิดได้ยังครับ การที่พี่ทิ้งแบบนั้นนะครับ
โอเคครับพี่ผมวันหลังผมจะทิ้งขยะลงถังครับ
ดีมากน้อง น้องน้องเห็นไหมข่าวอ่ะ ข่าวโลกร้อน
เออน้ำจะท่วมโลกแล้วพวกเราจะตายกันหมด
ข่าวด่วนข่าวร้อนแรง อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ล้านองศาเซลเซียส น้ำจะท่วมโลกแล้วหรือ ในปัจจุบันนะครับ โลกเรานะครับ เกิดสภาวะโลกร้อน ร้อนแบบร้อนมากๆ ร้อนจนแบบพิธีกรข่าวคิดว่าแบบตัวเองแบบจะโดนแบบเผาอยู่ในนรกแล้วนะครับ
หน้าคนนี้คุ้นๆเหมือนกัน
อ้าวเหรอครับ
ใช่ครับเหมือนเคยแสดงอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ เอ้ยเหมือนเหมือนเคยแสดงนะครับ แสดงอะไรวะ
ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับภาวะโลกร้อนกันก่อนนะครับ ซึ่งภาวะโลกร้อนก็คือการที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ในภาคพื้นสมุทรและในมหาสมุทรนะครับ
ขอบคุณคุณนักข่าวนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบเกี่ยวกับความหมายของภาวะโลกร้อนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพานำไปสู่ ผลกระทบของภาวะโลกร้อนนะครับ
ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนั้นมีอย่างมาก อาทิเช่น ปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ปัญหาความแห้งแล้ง รวมถึงอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นเรื่อยเรื่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรานะครับ อยู่ที่ภาคสนามนะครับ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ฝนก็ตกหนักน้ำท่วมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ ส่งผลว่าสภาพอากาศโลกนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากภาวะโลกร้อนนะครับ
โอ้ฝนก็ตก น้ำก็ท่วม ร้อนก็ร้อน กลับบ้านก็ได้ไปซื้อของแล้ว
นี่ครับนี่ครับผมกลับด้วยครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องส่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบผลกระทบของภาวะโลกร้อนนะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับสาเหตุของภาวะโลกร้อนนะครับ ภาวะโลกร้อนนะครับ เกิดจากก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่มนุษย์ปล่อยออกมานะครับ เช่นควันเสียของรถยนต์ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกเนี่ยครับจะส่งผลต่อโลกของเราครับ ก๊าซเรือนกระจกนะครับ จะส่งผลให้ส่งผลต่อชั้นโอโซนของโลกเรานะครับทำให้ชั้นโอโซนนะครับ เก็บความร้อนไว้ไม่สามารถสะท้อนออกไปนอกโลกได้นะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ แล้วก็ส่งผลให้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
โห แบบนี้จะมีวิธีการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาได้ยังไงครับ
วิธีการป้องกันนะครับ ไปดูกันเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงไม่ใช้ไฟกันใช่ปะปิดไฟให้กูหน่อยดิกูเล่นกีตาร์อยู่
เออเออได้ได้เดี๋ยวกูไปปิดให้แป๊บนึงโอ้ยขี้เกียจ
ใช้ถุงผ้าลดการใช้ถุงพลาสติก อย่าลืมแยกขยะกันด้วยนะครับ
เออเออได้ได้กูปิดก่อน
เปียก
สุดท้ายนะครับ เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆลดโลกร้อนเพื่อโลกของเรามาปลูกกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยวีฟังเพลงอะไรวะ ฟังเพลงอะไรวะ
Run.